ฟุตบอลการกุศลเด็กๆทุกคนอิ่มท้องเพื่อนพี่น้องอิ่มบุญ
หนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสามเย
ต่อไป้ จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล วี ไอ พี พบกันระหว่างสโมสร คุ้มเกล้า FC กับ สโมสรลูกเนียง FC ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี้เจอกันตลอด เจอกันจนจำได้หมดแล้ว
วิ่ง เยี่ยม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 
การพบกันระหว่างสโมสร หนองระแหง FC พบ สโมสรเพื่อนพิทักษ์ FC ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม โอ้โหนักกีฬาที่มาวันนี้นะครับว่าน่าจะประมาณสัก แบ่งออกเป็นสามทีม จะย่อยนะครับ ขอเชิญคุณดังๆต้อนรับนักกีฬาสองทีมนะครับ
หนองระแหงนะครับ หลุดไปแล้ว เยี่ยมหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว
ระหว่าง สโมสรยังสตาร์ FC พบลูกเนียง FC ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม กองเชียร์อย่าไปไหนไกลเลยทีเดียววันนี้ของแจกมากมายวันเด็กนะครับกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ ส่วน ยังสตาร์ FC นะครับแข่งนัดแรกนะครับ
ยังสตาร์ได้จุดโทษนะครับลูกนี้ มาดูการยิงจุดโทษลูกนี้นะครับ ยังสตาร์ลูกบอลไม่ต้องเตะที่จุดโทษ เท้าเอวหนึ่งที กรรมการให้สัญญาณปิด ยิงนะครับ เข้าไปแล้ว โอ้โหให้เก้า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 ลากเข้าไปข้างในนะครับ เข้าประตูไปแล้วสองประตูต่อศูนย์จับฉลากแล้วนะครับ จับฉลากเพื่อรับรางวัลใหญ่ เข้าแถวกันดีมากเลย เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย ผู้ใหญ่ก็กินข้าวเที่ยงกันแล้วนะครับ วันนี้ เจ็ดสิบสองพรรษาจัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ ฟุตบอลการกุศล ตอนนี้เด็กๆจับฉลากเพื่อรับของรางวัลใหญ่อยู่แล้วครับ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย มีซุ้มไอศกรีมมีซุ้มขนมกินกันตลอดเวลา เชิญมากันได้นะครับ ของรางวัลเยอะแยะนะครับ วันนี้สำหรับเด็กๆ น้องๆกองเชียร์กิตติมศักดิ์นะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ดูเยอะเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะ
สู้ครับสู้ครับ ต่อไปเป็นพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
ครับ ก็ ดูแลต้อนรับท่าน วิชาญมีชัยนันท์นะครับประธานในพิธีนะครับเป็นประธานมูลนิธิกู้ภัยนะครับร่มไทรประธานมูลนิธิคนรักเมืองมีนนะครับแล้วก็คุณนรพัฒน์อิงบุญมีสกุลนะครับเรียนเชิญนะครับท่านวิชาญนะครับกล่าวเปิดกิจกรรมและให้โอวาทกับเด็กๆเรื่องในวันเด็กแห่งชาติ
การมีชัยนันท์
ได้เวลาสมควรขอร่วมกันเปิดนะฮะ กีฬานะครับเนื่องในวันเด็ก นะครับของศูนย์ กีฬาเยาวชนนะครับเจ็ดสิบสองพรรษากรุงเทพมหานครครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านวิชาญมีชัยนันท์นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบนะครับอุปกรณ์กีฬาให้กับทางศูนย์กีฬานะครับวันนี้ รางวัลที่สามหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหกสิบสองใครถือหมายเลขหกสิบสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รางวัลที่หนึ่งนะครับ หกสิบเอ็ด
เย้ ถ่ายรูปกับท่านประธานนะครับ เด็กๆมาถ่ายรูปกันเลย หนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสามเย้ บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลการกุศลหกทีมนะครับ ด้านบนก็จะมีพี่ๆนักกีฬานั่งพักผ่อนกัน ตอนนี้พักรับประทานอาหารกลางวัน พิธีเปิดเรียบร้อยแล้ว ส่วนเด็กๆก็ได้เข้าแถวได้รับรางวัลใหญ่กันแล้วสามคนนะครับ ตอนนี้เข้าแถวรับรางวัลเล็กๆกันนะครับ เข้าแถวกันเรียบร้อยดี มีรางวัลกลับบ้านให้ทุกคนนะครับ ของเยอะเลยครับ เยอะเลยเยอะเลย แจกเด็กกันครับ เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวผู้ใหญ่เป็นผู้ให้ผู้ใหญ่ก็ภูมิใจ เด็กๆเป็นผู้รับก็ดีใจ ได้บุญได้ของขวัญกันทุกคนเลยกลับบ้านสบายใจ มาแล้วนักกีฬามากินข้าวเที่ยงกันแล้ว สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยนักกีฬาสู้ๆหน่อย โอ้นี่มีแฟนคลับด้วยแต่มือแฟนคลับด้วยโอ้เย้ สู้ๆหน่อยสู้ๆ เย้ นักกีฬามาแล้วเตะมือหน่อยมือเลย มาแล้วนักกีฬาเทควันโดมาแล้วเข้าแถวเข้าแถวรับรางวัลกัน นี่เลยรับรางวัลขนมไปกินกันเลย เด็กๆมาเรียนเทควันโดวันนี้ หยิบเลยหยิบเลยอยากได้อะไรหยิบเลยสนุกสนานเลยเจอระหว่าง เพื่อนพิทักษ์กับทีมคลองสามวานะครับ เพื่อนพิทักษ์อยู่ในชุดสีฟ้าคลองสามวาอยู่ในชุดสีเหลืองนะครับ นักกีฬาจับมือกันเรียบร้อย เพื่อนพิทักษ์กับ สามวานะครับ เสียงเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เซฟได้นะครับตรงนี้ เป็นการเจอกันระหว่างคุ้มเกล้ากับยังสตาร์นะครับ โอเคเสียงเดียวได้เลยครับ เจอกันระหว่างทีมยังสตาร์กับ วี ไอ พี คุ้มเกล้านะครับ ตอนนี้ วี ไอ พี คุ้มเกล้ากำลัง พับสนามบุกนะครับ แบ่งกันเล่นครับมีกันหลายคนแบ่งกันเล่นสองทีม สนุกสนาน โอ้สวยงาม คลองสามวา นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เอาไปบ่ายนี่เลย
โอเค เป็นประตู
ไม่เย็น
ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ แล้ว
ยิงไงก็เข้า โอ้ย
โอ้ super save
การพบกันระหว่างคลองสามวานะครับคลองสามวาพบยังสตาร์นะครับ
คลองสามวาอยู่ในชุดสีเหลืองเขียวนะครับ ยังสตาร์อยู่ในชุดสีแดงดำนะครับ
เสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาสองทีมครับ
หลุดไปแล้วนะครับทางซ้ายหลุดเดียวแล้วยิงเข้าไม่เข้า เรียบร้อย คลองสามวายิงนำขึ้นไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คลองสามวาขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์
FC พบ หนองระแหง FC ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดนี่เลยบรรยากาศนะครับดีๆว้าขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับกองเชียร์ทุกคนครับขอบคุณครับ สุดยอด
เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ โกเซฟได้นะครับ สุดยอดฮีโร่
และลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศฟุตบอล วี ไอ พี งานกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ระหว่าง สโมสรคลองสามวา FC และสโมสรคุ้มเกล้า FC ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
คุ้มเกล้า FC ยูไนเต็ด ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ ตัดสินด้วยลูกจุดโทษนะครับ คนที่หนึ่งคุ้มเก้า FC ยิงก่อนนะครับ คุ้มเก้า FC หมายเลขหก สุภาพวิ่งเข้าเลยครับ เข้าเรียบร้อยครับ คนที่หนึ่งของทีมคลองสามวา FC นะครับ ยิงเพื่อตีเสมอ กรรมการให้สัญญาแล้วนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดวิ่งเข้าไป เรียบร้อย คนที่สองของคุ้มเก้า FC นะครับ หมายเลขยี่สิบสาม จะยิงเพื่อขึ้นนำนะครับ รอสัญญาจากกรรมการให้สัญญาแล้วนะครับ เรียบร้อยคนที่สองของคลองสามวาหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบเก้ายิงเพื่อขึ้นนำนะครับกรรมการให้สัญญาแล้ววิ่งเข้าไปเหยาะๆ เข้าไปแล้วนะครับ ขึ้นนำไปเป็นสองประตูต่อหนึ่ง คนที่สามของคุ้มเก้า FC นะครับ หมายเลขสิบสี่ กรรมการให้สัญญาแล้ว ยิงโด่งข้ามคานไปเรียบร้อยนะครับคลองสามวาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ประตูยอดเยี่ยมนะครับ
พี่โจพี่โจ เชิญพี่วิทย์ครับ
พี่โจ
พี่วิทย์อยู่
จากคุ้มเก้า FC นะครับ
มอบถ้วยประตูยอดเยี่ยมครับพี่โจนะครับ
เย้ประตูยอดเยี่ยมเย
โอเค้ขอเสียงตบมือดังๆครับ
เย
ครับ
้
ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้นะครับขอเสียงตบมือดังๆครับ
ครับ
พี่สุภเลิกใช่ไหมคุ้มเก้า
FC เย้
เชิญครับตบมือดังๆครับทีมเรา สวยงามมากครับสวยงามมากเยี่ยมมากทีมชนะเลิศนะครับทีมคลองสามวา
เย้
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้จัดการแข่งขัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม เจอกันใหม่ฟุตบอลการกุศลรายการหน้า สวัสดีครับ